โอเคครับทุกคนก็เท่ากับว่าตอนนี้เรานะครับได้เดินทางมาใกล้ถึงบ้านพี่ออฟแล้วนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ออฟเขาประกอบเครื่องอะไรให้จริงๆนะเว้ยแล้วเราก็ต้องไปถามเขาไม่รู้เขาจะบอก step หรือเปล่านะแต่ว่าก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ท่อที่พี่สั่งไปนี่พี่บอกเลยว่าเป็นท่อ limited มากทุกคนน่ะจะต้องงงว่าแบบพี่กล้าซื้อได้ไงทำไมมันถึงแบบเออคอยดูท่อนี่บอกว่าไม่ธรรมดา โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับพอดีวันนี้พี่ออฟโทรมาแบบตั้งแต่ตีห้าไม่รู้เขาดีดอะไรเขาเฮี้ยอะไรเขาบอกว่าฮัลโหลแบงค์เนี่ยพอดีเครื่องเสร็จแล้วนะก็เลยถามเครื่องคันไหนเครื่องบักเขียวอีเสร็จแล้วเออเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับแต่ก่อนที่จะพาไปดูกันอ่ะไอ้จ๊อบเดี๋ยวกูจะพามาเล่นแบบนี้
แล้วไหนอีกอะ
สิบสองโซนเนี่ยมึงดูเนี่ย โอเคครับทุกคนก็เท่ากับว่าตอนนี้เรานะครับได้เดินทางมาใกล้ถึงบ้านพี่ออฟแล้วก็เป็นซอยหลงมิติเหมือนเดิมนะครับตอนแรกก็งงนะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าซอยหลงมิติผมก็งงจนเท่าทุกวันนี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้เลยนะนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ออฟเขาประกอบเครื่องอะไรให้จริงๆนะเว้ยแล้วเราก็ต้องไปถามเขาไม่รู้เขาจะบอก step หรือเปล่านะแต่ว่าก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่แต่พี่ก็ยังไม่รู้ว่าท่อนี้มาหรือยังนะครับเพราะว่าท่อที่พี่สั่งไปเนี่ยพี่บอกเลยว่าเป็นท่อ limited มากทุกคนน่ะจะต้องงงว่าแบบพี่กล้าซื้อได้ไงทำไมมันถึงแบบเออคอยดูท่อนี่บอกว่าไม่ธรรมดาโอ้จอดรถไปเป็นแต่ต่ำมาจากบาทแม่งเอ้ย บ้านหลังนี้เนอะนะจับเนอะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกลับรถก่อนแป๊บนึงเด็กหน่อยเด็กหน่อย ต่ำเด้เด็กหน่อยอย่าเด้อ เด็กแถวนี้มันชอบแบบว่าไม่ค่อยกลัวรถกันนะแบบทำเหมือนแบบว่ารถเนี่ยเป็นขนมอ่ะวิ่งชนอย่างเดียวละ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่นะไปเดี๋ยวเราไปลงไปร้านพี่ออฟกันเลยดีกว่าเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคนพี่กลับรถแป๊บนึงไป โอเคครับเราก็มาถึงบ้านพี่ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูเลยเครื่องอยู่ไหนไอ้ปั๊บเครื่องอ่ะอาบน้ำหรือยัง อาบน้ำยังยังไม่อาบน้ำบอกแล้วครับที่นี่เขาสายลับแม่งบ่ายสามยังไม่อาบน้ำอาบท่ากันเลยครับคิดเอาแล้วกันทุกคนมาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปในบ้านเขาเลย มานี่นี่ โอ้โหลูกชายกูแบนจัด เยสสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตแป๊บนึงอันนี้เมียใหม่พี่ครับ นี่พูดเลยพูดเลยอันนี้น้องนะเย็ดเครื่องโอ้ไอ้จ๊อบช่างมาไหนวะไอ้จ๊อบ
นั่นสิช่างไปไหนอะ
ช่างไม่อยู่เหรอช่างไปไหนวะป๊อปช่างอ่ะ ยังไม่ตื่นเนี่ย ทั้งผัวทั้งเมียสวัสดีครับมาสวัสดีอันนี้ลูกชายลูกปาร์ตลูกปาร์ตสุดยอดเลยลูกชายช่าง อันนั้นอันนั้นเมียช่างยังไม่ตื่นเลย น้ำเนื้อไม่อาบชิวโคตรลีลาเลยช่างลีลาเกิน นี่นะครับเป็นเครื่องของพี่เองนะครับผมก็โอ้ไอ้จ๊อบ
ไม่ไม่
สวยป่ะจ๊อบเอ้ยนั่นช่างช่าง
มึงมาทำอะไรเนี่ย
โอ้ตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้ว
ทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยไม่คิดจะตื่นหรอกธรรมดาแหละนี่ครับเป็นเครื่องของพี่เองอู้แต่ว่ามันหนักว่ะ
ยากเลยเล็กเนี่ย
นี่ อีหลีว่ะเฮ้ยดูประเก็นประเก็นไอ้จ๊อบประเก็นประเก็นหนาเตอะเลยว่ะไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่หนาเท่าไหร่วะนี่ประเก็นประเก็นแบบจิมิโกะว่ะประเก็นเล็กกว่าทุกคนแต่ก็ยากาวอะไรเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันเครื่องยังพี่ยังไม่ได้ใส่แต่ว่าประกอบเสร็จแล้ว
ไปซื้อมาดิสามร้อยพีอ่ะ
อันนี้ไดของอะไรเนี่ยพี่ ไดซื้อระดาแล้วเนี่ย เหรอ
ร้อยยี่สิบห้าเลยแหละ
อันนี้เป็นไดร้อยยี่สิบห้าแต่งแล้วพี่หรือว่าไง
ครับ
แล้วข้างในนี่ดามหมดไหม
ยังไม่ดามครับอันนี้
อ้าวแล้วทำไมไม่ดามอ่ะหรือมันไม่ต้องดาม
ดาม
อ๋ออันนี้ต้องดามข้างในด้วยอันนี้คือประกอบขึ้นมาเป็นตัวเฉยๆแล้วนี่คือน็อตโกโล่ใช่ไหมพี่อันนี้ทำไมไม่โกโล่อ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรโกโล่อันนี้กิโลโกโล่กิโล
เดี๋ยวซื้อมาใส่อีกก็มัน
ชื่อคล้ายๆกัน
มันยังไม่ครบไงเราต้องมาดูว่าเราขาดอะไรแล้วก็สั่งเพิ่มอีก
ใช่ไหม นี่เรือนอะไรวะเนี่ยพี่
Okay.
ซี บี สามร้อย
ครับ
โหยจ๊อบโคตรใหญ่เอาออกมาได้ปะเนี่ย
ได้
เฮ้ย โหเชี่ยใหญ่กว่าเบ้าตากูอีกอะ ใหญ่มากอันนี้ครับนี่นี่พี่ดูรูข้างในมึงดูมึงซูมเห็นแผ่นวาล์วป่ะจ๊อบไม่เห็นใช่ป่ะแต่แม่งรูแม่งใหญ่มากอะกูบอกเลย ดูดิ ข้างในเลื่อนดีนะจ๊อบจริงๆแล้วเขาทำดีป่ะจ๊อบเดี๋ยวนะอันนี้มันอยู่ทางไหนวะเนี่ยครับก็สุบเข้าไปประมาณนี้แล้วหัวฉีดแล้วพี่อันนี้คือหัวฉีดคือคิดไปแล้วว่าจะใช้เยอะของอันนี้หัวฉีดกี่ซีซีพี่อันนี้
สิบแซด
สิบ แซด เยสอันนี้คือเรื่องจริงหรือเรื่องเรื่องเล่น
จริงๆ
อันนี้คือจริงๆคือหัวฉีด สิบ แซด นะครับแต่พอดีอันนี้จะเป็นแบบพิเศษหน่อยเป็น สิบ แซด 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 เงี้ย โคตรโก้เดี๋ยวพี่ถอดให้ดูครับเล่นน่ะเราก็ชอบเล่นไงเนี่ย ดูแค่นั้นแหละอย่าไปดูเยอะกูก็ดูไม่เป็นเหมือนกันแหละเด็กๆทุกคนน้องๆหนูๆจากทางบ้านก็อยากให้พี่แบงค์ถ่ายเครื่องให้ดูพี่แบงค์ก็ถ่ายให้ดูแล้วนะนี่ก็คือเครื่องนะครับผมว่าไงสุดหรออันนี้อันนี้น้องชายน้องชายอยู่นี่แหละนะหลานหลานหลานสวัสดีครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ไอ้นี่ก็โกโล่เหรอพี่ โหยจ๊อบอย่างโก้มึงว่าไอ้ปาล์มจะสู้กูได้ไหมไอ้จ๊อบ
ดูไม่ได้หรอก
รถไอ้ปาล์มรถไอ้เด็กกระโปงอะไอ้ที่มันบอกอะไรลูกห้าเจ็ดชักสามเฮียแหละมันจะมาสู้กับรถกูได้ไงวะไอ้จ๊อบเว็บร้อยอะเว็บร้อยสิบไออะอันนี้อันนี้เมียใหม่พี่ <laughs> พูดเลยพูดเลย หยอกแล้วฝั่งนี้คือยิงทรายเหรอครับพี่อ๊อฟเฮ้ยทำไมมันยิงทรายต่างจากบ้านเราจังวะมึงมาดูจ๊อบมึงมาดูผิวดิ
มาช้างเบิกไหม
เออเนียนเลยจ๊อบบ้านเรายังเป็นขุยๆเป็นอะไรนะแต่อยู่นี่เนียนเลยกลิบกลิบเนี่ยแล้วอันนี้ครับฝากด้วยเบนซ์คาร์บอนนะครับติดต่อไปที่เขาได้เบนซ์คาร์บอนถือว่างานดีไหมพี่อ๊อฟเบนซ์คาร์บอน ใช้ได้เลยนะ
ไม่ได้
ดีเลยแหละแล้วจะเอาขึ้นรถตอนไหน
จะจะดีกว่านี้ถ้าทำฝาท้ายรถกระบะให้
โอ้โห ได้ยินนะ
พอดีเมียใหม่ไปชนต้นไม้มา
ไอ้เบนซ์ช่างบอกว่าทำฝาท้ายให้หน่อยดิกระบะไอ้ดีแม็กอะดีแม็กตัวแรกอะตัวเก่าใช่ไหมตัวไหนก่อน All New ตัวศูนย์เจ็ดก่อน All New ก็ได้แล้วเครื่องแล้วรถอะรถยังไม่ไปไหนอะพี่ออฟรออะไรอะ
เดี๋ยวเอาไปประกอบรถให้ลูกค้าก่อนครับไหน
เอาแล้วท่อผมอ่ะอ๋อใส่ท่อรถพี่ลองก่อนแต่ท่อรถผมยังไม่มาใช่ไหมหลายๆคนจะงงว่าทำไมมาช้าก็ท่อมันเทพแล้วอันนี้ก็คือเป็นของโกโล่หมดเลยอะพี่
Okay.
อาน็อตโปโลครับฝาเบิก
อ๋อฝาเบิกมันจะเป็นเงาเงาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าน็อตโปโลแต่ทีนี้คือ เสื้อฝาที่เป็นเสื้อฝาของแบงค์ที่เอาไปยิงทรายนะ
อ๋อเหรออันนี้คือของผมที่ยิงทรายเหรอ
ใช่
ไอ้ดำดำเน่าเน่านั่นน่ะนะไอ้จ๊อบมึงดูนี่ ไอ้ดำดำเน่าเน่านี่คือยิงทรายมาแล้วมันเป็นแบบนี้เว้ยจ๊อบยิงใหม่ใหม่เลยอ่ะเหมือนซื้อของใหม่อ่ะจ๊อบตอนแรกกูนึกว่าเสื้อฝาเขาเบิกทำมาแล้วเนี่ยมึงว่าเนียนไหม
เนียน
โคตรโก้มึงคิดว่าจะแรงไหมจ๊อบ
แรงเนี่ย
ไอ้เหี้ยปาล์มมึงมึงไหวกูขนาดไหนวะไอ้ปาล์มสัตว์ขิงนานแล้วพูดมากไอ้มาลีเหมือนกันไอ้เหี้ยมาลีแม่งเอารถคนอื่นมามาแบบว่าเอาร้อยยี่สิบห้ามาโก้ทีเอาพีเซ็กมาโก้ทีมันใช่รถมึงหรือเปล่ากูถามไม่ใช่รถมึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่รถมึงอย่าเอามาขิงว่ะเห็นไหมรถกูเต็มบ้านเลยไอ้สัตว์ถ้าเป็นรถเต็งเมื่อไหร่ค่อยมาโก้นะรู้จักมาลีไหมไม่รู้จักอย่าไปรู้จักมันไอ้เนี่ยเข้าใจไหมเออถ้าเจอตบแม่งเลยโอ้ยหยอกหยอก <laughs> นะครับผมก็ถ้ากับว่าเครื่องเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถามช่างเลยว่า step อะไรครับช่าง
ถามถามช่างอะช่างมาแล้วน่ะ
อันนี้ส step อะไรครับน้องปาร์ต
สเต็ปอะไรลูก
แล้วคันนี้ step อะไร step เจ็ดมานี่ไม่ใช่เลยนะเข้าเว็บบอลเลยนะ เครื่องทำอะไรบ้างอันนี้
ทำงานได้
ทำงานได้โอ้โหทำอะไรได้อีกบ้าง
รีวิวเครื่องนี้รีวิวเครื่อง
ทำแข่งได้
แข่งได้เลยเหรอแล้วจะชนะไหม
ชนะ
โอ้โหต้องเป็นที่หนึ่งไหม โอ้โหดูขนาดน้องปาร์ตน้องบอกที่หนึ่งอะ
ที่หนึ่งทำนิ้วไงที่หนึ่งทำนิ้ว
ที่หนึ่งทำนิ้วไง นี่ นี่เขาสุดยอดเลยลูกชายช่างลูกชายช่าง รักมากเลยนะ ป้าเดี๋ยวพี่พาออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าก็ได้ว่าเครื่องเราเสร็จแล้วไม่ต้องดูเยอะนะครับมันเสียโลโก้นี่แล้วเบาะพี่เบาะมาตอนไหนอ่ะ
เอาความชอบ
มานี่ครับ
อ๋อเบาะมาพร้อมท่ออันนี้คือเขาจะ wrap ไว้กันลายนะครับเพราะว่าบางทีมันจะแบบสีกับรถคันอื่นอย่างเงี้ยก็คือ wrap ไว้เลย wrap อย่างดีอ่ะนั่นแหละแบบเหมือนแบบไอเนี้ย เอา what is what is good อะไรอย่างเงี้ยงงเดี๋ยว wrap wrap ไงสัตว์ นี่นี่มีคนบอกอยากเห็นไฟท้ายเนี่ยมาดูไฟท้ายเป็นอย่างงี้นี่ครับไฟท้ายที่เบิกใหม่จะเป็นลักษณะแบบนี้ไงเงาไหมล่ะเงาตาแตกแต่นี่เขา wrap ไว้ก็จะประมาณนั้นแหละไปทุกคนออกมาข้างนอกกันดีกว่า โอเคครับน้องๆทุกคนก็สำหรับเราออกมาจากบ้านพี่ออฟแล้วพี่มาเจอคันนี้ครับงง รถอะไรเนี่ย มันคือรถอะไรวะ
วิบากครับ
ใช่ไหมเย็ดเราต้องเอาไปลองน้องปาร์ตพ่อแบงค์ขอออกหน่อยแป๊บนึง นี่เดี๋ยวพี่ขี่ให้ดูคันนี้โคตรโก้เรโอห้าบาทมันขี่ได้จริงปะวะ
ต้องลอง
เย็ด เข้าเกียร์มันปกติเหรอ โอ้โหเกียร์โคตรแรงอ่ะ เย็ดไอ้จับมานี่ โก้ไอ้จับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับโคตรโก้ นี่แม่งแรงเกินว่ะ ไม่ไหวว่ะ ลองขี่ไหม
ไม่เอา
ลองไหม
ไม่ลอง
แม่งแรงจัดว่ะ เฮียโอ้เหวอเลยอ่ะเหวอเลยอ่ะเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า ครับไปครับ เข้าไม่ได้เหรอ พี่พูดไป
เหยียบไปเลยนะตรงนั้นน่ะ
ผมว่าไม่ใช่ป่ะพี่
เฮ้ยมึงกล้าเปล่า
ผมไม่กล้าพี่ลองให้ผมดูดิ
มึงขี่เข้าไปเลยมันเป็นพื้นดินน่ะ
พี่ลองก่อนดิพี่มั่วพี่มั่วอีกแล้วไปทางไหน
เนี่ยมันก็บุกเข้าไปในนี้
แล้วไปทางไหนต่อ
เอามันก็วนออกมาได้
ล่อซื้อกูให้ไปลงตมตรงนี้แล้วก็ล่มจริงๆพี่ทำให้ผมดูดิ
เฮ้ยมันก็เข้าไปเลย มันเข้าไปเลย
ไม่อะ เอางี้ทุกคนถ้าใครอยากดูพี่ขับคันนี้นะครับแบบบุกป่านะครับทุกคนบวกหนึ่งไว้แต่กูดูมึงลองซูมด้วยจ๊อบ กูว่าพี่ออฟล่อซื้อกูไอ้เหี้ย
มันเข้าไปได้เมื่อก่อนกูเคยถางแล้ว
ใช่ไหม
แล้วมันขึ้นอีกมันก็จะมีน้ำแค่ปิ่มๆนิดเดียวแค่เนี้ย
อ๋อ อ๋อ
แต่มึงก็ลง
อันนี้อันนี้คือรอยที่เป็นรอยนะคือรอยขี่เข้าไปแล้ว
เออ
อ๋อโอเคครับถ้าใครอยากดูบวกหนึ่งไว้เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาจัดคันนี้ดูคันนี้ตั้งชื่อยัง
ยัง
ยังไม่ตั้งแต่สภาพแม่งแบบโคตรโก้ทุกคนเอ้ยแต่มันแรงอ่ะพี่ เมื่อกี้บิดมันแวบอย่างนี้แหละ
เป็นรถแข่งเก่า
อ๋อรถสูตรเขาเรียก
เมื่อก่อนจะเป็นรุ่น Super Cub ที่โครงเดิมต้องมี
อ่ะฮะ อืม
เออนี่ไงเป็นโครงเดิมมันนี่ไง
อ่ะฮะ
เออ โครงเดิมต้องมีมันเป็นรุ่นรุ่นรุ่นแข่งเก่า
อ๋อ อ่ะฮะแล้วท่อมันจะร้อนมากป่ะเนี่ยพี่ขนาดนี้
ตอนใส่รองเท้ามันก็ไม่เป็นไรไงมันมีกะอันนี้อันนี้ท่อไว้ใส่บุกเล่นเฉยๆจะมีอีกใบหนึ่งถ้าใส่แข่ง
อ๋อ อ๋อแต่ว่านี้ก็คือไว้ขี่เล่นป่าเล่นอะไรก็เท่ากับว่าใครอยากดูนะบอกหนึ่งไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับ ติดตาม Facebook ฐิติโชค บุตรจันทร์ด้วย เชี่ยเหวอว่ะเชี่ยตกใจจับเมื่อกี้กูขี่มันบักอย่างเงี้ยแหละ ไอ้เชี่ยแม่งแรงไม่เหมือนรถทั่วไปว่ะเออไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ